ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ ห้องเบญจรงค์นะครับโรงแรมพะเยาเกตเวย์นะครับซึ่งที่นี่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยานะครับนำโดยท่านณัฐยพรศรีสุบรรณนะครับพัฒนาการจังหวัดพะเยา ร่วมกับทางพัฒนาการอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานหัวหน้าฝ่ายแล้วก็ นักวิชาการพัฒนาชุมชนในระดับอำเภอทั้ง9อำเภอนะครับได้มารวมตัวกันที่นี่นะครับเพื่อที่จะร่วมกิจกรรมในการสรุปบทเรียนการขับเคลื่อน กิจกรรมตามยุทธศาสตร์กรมการพัฒนาชุมชนในปี 2555 และก็ได้ เพิ่มประสิทธิภาพเจ้าหน้าที่นะครับทางด้านการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของกรมการพัฒนาชุมชนและยุทธศาสตร์ของจังหวัดพะเยาในปี 2556 รวมทั้งการเพิ่มประสิทธิภาพเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนทางด้านการบริหารจัดการกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติด้วยนะครับ เราไปฟังวัตถุประสงค์และกิจกรรมของการจัดกิจกรรมการประชุมเชิงปฏิบัติการวันนี้จากท่านณัฐยพรศรีสุบรรณพร้อมกันนั้นก็รับฟังเกี่ยวกับกิจกรรมในวันนี้โดยท่าน สุกันดาแสงวงศ์นะครับหัวหน้ากลุ่มงานยุทธศาสตร์ในวันนี้ด้วยครับเชิญครับ
ค่ะ วันที่ 29 ตุลาคมนี้นะคะ จนถึงวันที่ 1 พฤศจิกายน นี้ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยา เราได้จัดประชุมเพื่อทบทวนการดำเนินงานกิจกรรมตามยุทธศาสตร์ในปี 2555 นะคะ เพื่อที่จะได้มาสรุปบทเรียนกันว่าที่ทำงานที่ผ่านมาในปีที่แล้วเนี่ยนะคะ มี จุดอ่อนจุดแข็งอย่างไรบ้างนะคะ ในส่วนที่เป็นจุดอ่อนเราก็จะได้ช่วยกันแก้ไขปรับปรุงนะคะหาวิธีที่จะปิดจุดอ่อนตัวนั้นแล้วก็เสริมจุดแข็งเพื่อให้งานเราในปีต่อไปเนี่ยมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะคะ การประชุมครั้งนี้นอกจากจะมีการทบทวนยุทธศาสตร์ทบทวนการดำเนินงานกิจกรรมตามยุทธศาสตร์แล้วเนี่ยเรายังได้มีการเพิ่มประสิทธิภาพ ในการปฏิบัติงานให้แก่เจ้าหน้าที่เราด้วยในทุกระดับนะคะโดยพาเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยค่ะไปดูงานที่จังหวัดระยองนะคะก็จะเป็นงานด้านการขับเคลื่อนหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะคะแล้วก็การขับเคลื่อนกองทุนหมู่บ้านนะคะ ซึ่ง การขับเคลื่อนหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนั้นเราทราบกันอยู่แล้วนะคะว่า ในงานหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะคะ จะเป็นงานพัฒนาชุมชน ทั้งหมดนะคะคือจะมีกิจกรรมเริ่มตั้งแต่เด็กนะคะไปจนถึงผู้สูงอายุเลยนะคะแล้วก็มีกิจกรรมหลากหลายมากนะคะเป็นงานพัฒนาชุมชนทั้งหมดนะคะ ซึ่งการขับเคลื่อนหมู่บ้านปรัชญาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเราก็จะเน้นในการนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงเนี่ยมาขับเคลื่อนงานนะคะ ซึ่งก็ตรงกับปรัชญากรมการพัฒนาชุมชนค่ะ การประชุมครั้งนี้ก็คาดว่าเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนของเราเนี่ยนะคะ ก็จะได้กำหนดแนวทางหรือทิศทางในการทำงานในปี 2556 ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ค่ะสำหรับภารกิจเช้านี้นะคะ เราจะมีการสัมมนาสรุปบทเรียนกิจกรรมตามยุทธศาสตร์กรม ยุทธศาสตร์จังหวัด เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานในปีงบประมาณ 2556 และให้อำเภอนำเสนอจุดอ่อนจุดแข็งของอำเภอ เพื่อที่จะนำมาเป็นการวางแผนยุทธศาสตร์ในการขับเคลื่อนงานของจังหวัดพะเยาค่ะสำหรับในช่วงบ่ายก็จะเป็นการ ดำเนินงานกองทุนหมู่บ้าน และชุมชนเมือง ส่วนในตอนช่วงเย็นนะคะ เราก็จะเคลื่อนที่ไปเพื่อพัฒนาศักยภาพข้าราชการพระนามชนจังหวัดพะเยานอกสถานที่ คือเดินทางไปจังหวัดระยอง เพื่อไปดูหมู่บ้านเศรษฐกิจ เพื่อไปทัศนศึกษาดูงานหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง บ้านชวึกอำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ
ครับเราก็ยังหวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับในการประชุมในวันนี้นะครับก็จะสามารถทำให้เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนทุกคนนะครับทราบแนวทางและก็ ทางที่เราจะเดินไปข้างหน้าขับเคลื่อนงานกรมการพัฒนาชุมชนและงานของจังหวัดพะเยานะครับและเย็นนี้นะครับ 5 โมงเย็นเราก็จะ ขึ้นล้อหมุนนะครับขึ้นรถบัสไปที่จังหวัดระยองนะครับเพื่อศึกษาดูงานหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงดีเด่นของจังหวัดระยองพร้อมกับเราจะพักผ่อนสร้างความสัมพันธ์ภายในทีมงาน ก่อนที่เราจะทำงานหนักต่อไปด้วยครับ
ผมทำยังไงผมก็นะครับเพราะฉะนั้นทีม ตอนนี้เริ่มอยากให้งานส่งถ่ายซาวลำคุ้ม นะครับเนาะ
ดูในการกิจการชุมชน จะทำอย่างไรทำให้นโยบายนั้นไปสู่การปฏิบัติได้
เข้าไปที่ไปกรุงเทพ แต่ว่ามันยังอาจจะไม่รุนแรงเมื่อเรา วิเคราะห์สวัส
เลย ทีมงานพัฒนาชุมชนให้ผู้นำเข้าใจเข้าถึง
แต่ถ้าก็คือนักบินเนาะ
นำ
ตรงนั้นคือต้นทุนที่สูงสุดของงาน
ที่แล้วนะครับทีนี้ก็คงจะก็ให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด
เลยนะคะก็ขออนุญาตด้วยนะคะได้มา ว่า